สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Lovetaurant ค่ะ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญเป็นพี่สาวแสนสวย นี่คิดถึงมากๆเลยนะคะ พี่ฮันนี่ ภัสสร บุณยเกียรติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กอด
คิดถึงพี่สาวมากๆเราเคยถ่ายรายการด้วยกันรายการหนึ่ง
จริ งๆ ใช่ใช่ใช่
เราแบบก็เคยร่วมงานกันกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย
เราเหมือนกับแบบว่าเราเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งเนาะทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ
ช่วงหนึ่งเราก็แบบลันลามากเลยอ่ะ
นะ ถูกใช
ก็เลยแบบว่าคิดถึงมากๆเลยค่ะวันนี้เชิญพี่สาวมาเที่ยวบ้าน
่ อืมอยากมาที่สุดค่ะได้ข่าวว่ารายการนี้เนี่ยอาหารที่ทำแต่ละเมนูรส
รสพูดเลยว่ารสแล้วก็วันนี้จะทำเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาปู
อืม
วันนี้นะคะสูตรน้ำยาปูก็จะเป็นน้ำยาปูใต้เราก็จะมีพริกแกงใต้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือความพิเศษเนี่ยปกติแล้วเวลาเขาซื้อพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่เขาก็จะไปแบบว่าเอาพริกแกงมาแล้วก็ผสมเลยโดยที่เขาไม่ได้ใส่อะไรแล้วก็คือใส่ปลาอย่างเดียวแต่ว่าอันนี้ไม่
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
เราก็จะมาปรุงรสเพิ่มข่า นะคะตะไคร้
ค่ะ
แล้วก็ขมิ้น
ขมิ้น
พริกแห้งแล้วก็พริก ขี้หนู
ขี้หนู
หอมแดง
ค่ะ
นะคะ พวกนี้ต่างๆทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเราก็จะเอามา
คือทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย ค่ะ
ต้มเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มก่อน กระชายอ่ะใส่กระชายด้วย
อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว
หั่นเรียบร้อยใส่กระชายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยใส่ไปในนี้
ค่ะ
พี่ฮันแล้วพี่ฮันนี่คือเข้าวงการตอนแรกเริ่มคือประกวดหรือเปล่าคะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดิมก่อนที่จะประกวดใดๆเนี่ยคือ
อืม
ได้ฝึกงานผู้ประกาศข่าว
ก่อน
ใช่แล้วก็
หุย
ขอได้ฝึกอยู่แค่ครึ่งเดือนแล้วก็ขอลาเจ้านายออกมาประกวด
ลา
ก็ไม่ได้ทำงานเป็นผู้ประกาศเลยก็มาเป็นผู้ประกวดแทนจากผู้ประกาศเป็นผู้ประกวดแทนอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็จากนั้นก็คือว่าพอเข้ามาประกวดปุ๊บก็ได้รางวัล
ค่ะ อ๋อ อืม
พอได้รางวัลปุ๊บนี่ก็คือทำกิจกรรมต่างๆของผู้เข้าประกวดในฐานะที่ได้รางวัลก็จะได้
ค่ะ อ๋อ
มีการเล่นละครมีร้องเพลงอะไรต่อมาจากตรงนั้น
อ๋อ เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงแบบอยากจะมาประกวดใครเป็นคนชักนำอะคะพี่ฮัน
คือจริงๆแล้วถ้าเกี่ยวกับเรื่องการประกวดเนี่ยเป็นคุณป้า
อืม อืม
ที่เป็นพี่สาวของคุณพ่อแท้ๆแนะนำเลยเพราะว่า
ชักนำเราเลยแนะนำเราเลย
จากที่เห็นแล้วคือ นางงามเนี่ยจะหุ่นแบบนี้เนาะ
<laughs>
อันนี้คือหุ่นนางแบบนะคะ
ว้ายไม่จริงอ่ะ
หุ่นนางแบบนะคะคือจะผอมยาวเข่าสูงยาวเข่าดีขาสวยอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> เออ ขายาวเออค่ะ
แต่นางงามก็จะอวบๆนิดๆอะไรอย่างนี้
ก็คือจะต้องเป็นแบบนาฬิกาทราย
ถูกค่ะคือเห็นแนวโน้มแล้วว่ารูปร่างหน้าตาประกวดดีกว่าไหมลองดูไหมอะไรอย่างนี้
ใช่แหละ แล้วตอนนั้นเขินไหมคะ
ก็เขินเหมือนกัน
เพราะว่ามันต้องมีการใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
ชุดว่ายน้ำใช่แต่จริงๆแล้วใส่ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายก็เลิกเขินไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ
ถูกต้องใช่ค่ะคือใส่กันหลายคนก่อนที่เราจะประกวดจริงๆเนี่ยก็ได้ไปประกวดเวทีเล็กๆอีกอันหนึ่งมาก่อนเป็นการเริ่มต้นคือเป็นมิสโตคิว อันนั้นไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำก็คือเป็นชุดสปอร์ตชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพิ่งมาเป็นอันเนี้ยคือ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ ที่เป็นใส่ชุดว่ายน้ำแล้วออกทีวีด้วย
ใช่จากได้โตคิวแล้วมาเป็นออกมาออกทีวีด้วย
โอ้
เดินด้วยความมั่นใจสวยงาม
เออ <laughs> มันก็ต้องยิ้มหวานน่ะตลอดเนาะโอ้
อะไรอย่างนั้นใช่ยิ้มจนเหงือกแห้งเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรา
หอมมากค่ะน้องกาว
ใช่แล้วอันนี้คือเราต้องไปต้มก่อนนะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วอะบางคนเขาคือเราต้มปลาไปด้วยพร้อมกันแต่ว่าเอาปลาเนี้ยปลาอินทรีต้มเรียบร้อยแล้วเราต้องใส่ปลาอินทรีด้วย
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือสุกไหมคะหรือพอแค่ผักนิ่มๆค่ะ
แค่นิ่มๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวโทษนะคะระวังร้อนเดี๋ยวจะเอาไปปั่น แต่ว่าเดี๋ยวเอาปลาด้วยค่ะ เอาปลามาปั่น แล้วก็เป็นอะไรรู้ไหมที่สำคัญเลยคือต้นตำรับแม่เบี้ย อ๋อ ตอนนี้พี่ฮันมีผลงานอะไรบ้างคะเนี่ย
ตอนนี้ก็มีละครอย่างเดียวค่ะ
เรื่อง
ถ้าเป็นช่องทรูก็เจ้าวิหาค่ะ
อุ้ยเล่นเป็นใครอะไรยัง
คุณแม่ของอ้ำ
โอ้
คุณแม่ของน้องอ้ำ
ย กำลัง
on air อยู่ on air อยู่ค่ะตอนนี้จันทร์อังคารค่ะ
on air เลยอ่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องอื่นๆล่ะคะพี่ฮันคะ
เรื่องอื่นๆก็จะมีลูกไม้ไกลต้น
อืม
นะคะแล้วก็มี นางฟ้าเปื้อนฝุ่น
อุ้ยแต่ละหลายเรื่องมากเลยอ่ะบทบาทที่เล่นแบบว่าบทบาทไหนพี่ฮันชอบมากสุดเลยคะเนี่ย
บทบาทไหนเหรอคะ
ใช่แล้ว
จริงๆชอบหมดนะ
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยชอบหมดเลย
ค่ะเดี๋ยวเอา
ชอบหมดทุกบทเลยเพราะว่าเหมือนเป็นการท้าทาย
ชอบหมดเลย อืม
ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดการได้เป็นนักแสดงแล้วก็ได้เล่นบทอะไรที่หลากหลายเนี่ยจะดีมาก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมคะคือเหมือนเราได้ใช้ความสามารถอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ว่าเหมือนกับแบบบางคน
ทั้งเบ็ด
บทบาทแต่ละวันที่เราเล่นกันเนี่ยบาง
ค่ะ ที่เราเล่นเนี่ย
เช้าซีนความสุขหัวเราะขำ
ปุ๊บ
เดี๋ยวบ่ายมาร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเปลี่ยนอารมณ์ไวมากอะเนาะพูดถึงแล้ว
ใช่ มันเป็นนักแสดงเหมือนคนบ้า
ใช่ๆโดยมากก็จะได้เป็นแม่ที่อยากเป็นนางเอกแต่เขาไม่ให้แล้วอะไรอย่างงี้
<laughs> อืม โอ้ยที่ผ่านมาตัวเองเป็นนางเอกเยอะแล้วไง
น้องหอมขาเมื่อกี้น้องหอมใส่อะไร
ใส่พริกแกงใต้ค่ะ กะปิใส่ไปสักประมาณช้อนหนึ่ง
อืม
ต้องใช้กะปิอย่างดี อันนี้คือเป็นหางกะทินะคะพี่ฮัน
หางเหรอคะ
หางค่ะ พี่ฮันอยากจะบอกว่าตอนนี้อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมธุรกิจไหมอ่ะ
ยังเลย
ชอบชอบตุ๊กตาไงแล้วก็ว่าแบบน่าจะทำแบบอะไรเกี่ยวกับ
<laughs> ชอบเล่นเล่นเฉยๆชอบเล่นกับน้องวันนี้เขาพามาด้วยนะ
โอ้ ชื่ออะไรคะวันนี้
วันนี้พาน้องคิตตี้มาค่ะ
น้องคิตตี้แล้วพี่บีว่าไงคะแบบถ้าเกิดชอบตุ๊กตา
พี่บีก็ชอบค่ะเพราะพี่บีเนี่ยชอบสะสม action figure
อ๋อ
อันนี้น้ำปลาเหรอคะ
น้ำปลาค่ะ แล้วพอรอเดือดแล้วก็เติมหัวกะทิ แล้วก็ใส่ปูก็เสร็จแล้วค่ะ ปูนี่คืออ๋อมต้มไว้เรียบไปนึ่งอะค่ะเอาไปนึ่งไว้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วเวลาทานก็ทานกับผักเครื่องเคียง
อืมอะไรบ้างคะ
อืมใช่แล้วก็จะแล้วแต่คนชอบเลยบางคนจะแบบว่าใส่ถั่วงอกก็ได้หรือว่าแบบบางชอบแบบผักอ๋อมชอบผักที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหรือว่าผักที่เราทานกับขนมจีนทั่วไป
อ๋อ ใช่ทานขนมจีนทั่วไปใบบัวบกหรือ พวกแต่อ๋อมจะชอบเป็น
กะหล่ำปล
กะหล่ำปีลีผักกาดดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กาดดอง
เดี๋ยวรอเดือดแล้วตักใส่จานแล้วก็เราไปจัดจานกัน
ได
แล้วไปนั่งทานกันดีกว่านะคะโอเคค่ะ
้ ได้ค่ะ
โอเคคุณพี่ค่ะอันนี้เราเสร็จเรียบร้อย
โอ้โห คุณน้องหอมมาก
ขนมจีนน้ำยาปู
หอมมากดูสิดูปูเขาสิ ปูเป็นก้อนๆเลยอะโอ้
ใช่แล
ย้
วแน่นๆแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นผัก
โอ้ย อะไรคะ
แล้วก็มีหมูทอดขมิ้นนะคะแล้วก็ไข่ต้ม
อื
มะตูมเบาๆ
มอืม
เริ่ม
อืม
โรยโรยเลย
เอาเลยเหรอจริงหรือเปล่าคะ
โรยเลยจริงครับ ค่ะแล้วอย่างนี้คือตอนแรกเริ่มเลยกับพี่บีเนี่ยเราไปเจอได้ยังไงอ่ะ
เขาเคยมาถ่ายภาพนิ่ง
อ่ะ
ละครเวทีเรื่องพรายน้ำ
ที่พี่ฮันเล่น
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็ จริงๆแล้วก็เล่น เล่นเล่นแบบไปเข้าไปซ้อมไปอะไรแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วก็คือไม่ได้เล่น
อืม
เพราะว่าเล่นละครซึ่งเป็น night scene ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
แล้วละครเวทีเขาก็จะเล่นกันช่วงหัวค่ำ
อืม
ถูกไหมคะ การที่เรามีละครในช่วงเย็นเราก็ไม่สามารถที่จะไปเล่นละครเวทีได้
อืม
คือได้ซ้อมได้ฝึกถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ได้เล่น
อืม นี่ไม่ได้เล่น
ก็คือพี่บีนั่นแหละมาถ่ายรูปให้
ก็คืออันนั้นคือเจอครั้งแรก
ใช่เจอครั้งแรก
แล้วปิ๊งเลยไหมคะ
ก็น่ารักแต่รู้ว่าเขาก็ไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรนะอะไรอย่างงี้แล้วก็
อ๋อ อืม อืม
มาเจอกันอีกทีนึงพี่บีมาเล่นมิวสิกวิดีโอ
ของพี่ฮัน
รับบทใหม่ไม่มีเธอนี่
อื ม ได้ดูด้วยนะ MV น่า
นะ
อืม
ก็ณเวลานั้นพี่บีก็โสด
แซ่บ อืม อืม
ตรงนั้นก็เลยยาวเลยค่ะ
ใครจีบอะไรยังไงอ่ะพี่ฮันพี่บีเวลาจีบเนี่ยเพราะพี่บีเขาก็แบบ เป็นอะไรที่แบบว่าหล่ออ่ะมีเสน่ห์จริงๆนะ
ก็ไม่ได้เชิงว่าจีบเหมือนประมาณว่าเขาเข้ามาในงานของเรา เราก็จะไป
ค่ะ
take care ดูแลเอาขนมไปให้อะไรอย่างนี้ไปให้ค่ะปกติ
อืม ขอเบอร์แต่ก่อนไม่
แล้วก็ถาม
ไม่
ไม่ได้ขอตอนแรกไม่เห็นต้องขอเลยทีมงานก็มี
อ๋อใช่ใช่ใช
จะขอทำไม่ล่ะใช่ไหม
โอ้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  อืมอืม
แล้วก็จะถามกันไปว่าจากงานนี้นะเขาจะไปงานไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยฮันนี่จะไปถ่ายรายการแต่เขาจะไปถ่ายภาพนิ่งรีสอร์ทที่สมุย
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ถ่ายที่สมุยและเป็นวันเดียวกัน
อืม
มันบังเอิญอะไรขนาดนั้นใช่ไหมน้องอ๋อมพูดถึง
คือไปที่เดียวกันเหรอคะ
ที่เดียวกันค่ะ
เอ้า
ที่เดียวกันคือเกาะสมุย
ที่เดียวกันแต่ว่าคนละคนละคนละพื้นที่แต่ว่าไปบริเวณอืม
ใช่ คนละพื้นที่คนละพื้นที่ไม่ห่างกันเท่าไหร่เพราะว่าเกาะสมุยนี่มันก็แค่เกาะเล็กๆ
ไม่ใหญ่อ่ะอ่า
ใช่ขับรถวนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ก่อนนะก็ต้องปิดข่าวไหมคะว่าเราคบกันอ่ะ ไม่เหมือนสมัยนี้ไหมอ่ะ
ไม่เชิงว่าปิด
อืม
ไม่เชิงว่าปิดก็เวลามีคอนเสิร์ตเหมือนกับเขาไปหลังเวทีอะไรเงี้ยก็มีคนเห็นนะจริงๆแล้วก็มีคนเห็น
อืม แต่มันไม่แบบ worldwide เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มีกล้องถ่ายรูปมีอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เวลาใครไปไหนปาปารัสซี่แอบถ่ายอะไรเงี้ยสมัยก่อนไม่มี
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ก็เลยเหมือนประมาณว่าเขาถึงได้ มีคนบอกว่าจะคบกันยาวไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลุคพี่บีเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้
อืม
ใช่ไหมคะ
แต่ไม่เจ้าชู้
แต่ไม่เจ้าชู้
อืม
ไม่เจ้าชู้
แค่ลุกไง
ใช่ใช่
เพราะว่าพี่บีอะเป็นแบบตากล้องอะเราต้องถ่ายนางแบบ
อือหือ ใช่นางแบบนูดด้วย
อ๋อ ใช่แบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ฮัน
ยกทรงเกงในผู้หญิงพี่บีเยอะมาก
อืม <laughs> มีอยู่แล้วมีเอง
มีอยู่แล้ว <laughs> ก็เอาไว้ถ่ายไงคะ
เฮ้ย ค่ะ
ช่างภาพที่ถ่ายนูดเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมีของพวกนี้เก็บ
อืม
ยกทรงกางเกงในรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย prop ต่างๆตุ้มหงตุ้มหู
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างอืม
บางคน มองตอนแรกถ้าเกิดไม่ใช่ช่างภาพจะนึกว่าเป็นกระเทย
ค่ะ โอ้ย
เครื่องผู้หญิงแน่นมากเต็มตู้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ อืมอืมแล้วก็แบบว่าเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยไง หล่อด้วยเป็นลูกครึ่งอีกคนก็จะแบบอุ๊ยเจ้าชู้แน่ๆเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่แต่ไม่เลย
แต่ไม่ เพราะว่าพี่ฮันบอกว่าพี่บีเขาเป็นคนแบบ แค่ผ้าภายนอกอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็ดูดีคบกันมาตั้งนานอ่ะ
นานแล้วนะพูดถึง
นานมาก
นานจนลูกบอกว่า23แล้ว
อืม เป็นพระเอกแล้วนะ ลูกอ่ะ
<laughs> อายุ 23 แล้วเล่นละครเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เป็นพระเอก เล่นละคร อืม
เมื่อก่อนยังแค่โฉบๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้บอกก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกแล้ว
ค่ะ อ๋อคือก็ปูทางให้เลยป่ะคะหรือว่าคือเขาน้องเขาอยากเข้ามาเอง
เดิ มเลยเนี่ยน้องไม่ชอบ
อืม อืม
แต่พอโตขึ้นเข้ามหาวิทยาลัยเขาเรียนนิเทศ
อืม อ๋อ
การได้เรียนนิเทศก็เหมือนกับก้าวเข้ามาครึ่งหนึ่งละ
ค่ะ
เขารู้เบื้องหลัง
ค่ะ
แล้วเขาก็จะต้องมีโอกาสได้มาอยู่เบื้องหน้า
เบื้องหน้าอืม
และกับอายุของเขาในช่วงวัยของเขาเต็มที่ที่สามารถที่จะรับผิดชอบในการแสดงหรือทำอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยพี่หน่องอรุโณชาก็บอกว่ากำลังหาคู่เด็กพอดี
ค่ะ ก็เลย อ๋อพอดีจังหวะเลยอืม
ใช่ชวนมาเล่นละคร
นั่นไง หล่อหุ่นดีอ่ะ
ก็เต็มที่อ่ะ
อ๋อไม่
ได้ข่าวว่าเป็นยิมที่เดียวกัน
ไปที่เดียวกันแอบส่องตลอดเลย <laughs> แอบแบบ
<laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณเอสามีกาวเนี่ยนะคะจะไปทำของหวานให้พี่ฮันทาน
โอ
ต้อ้นรับ
ยผู้ชายคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะเอ๊ะยังไง <laughs> พี่เอน่ารักมา
โอ้ยน่ารักทำอาหารอร่อยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเมนูอะไร
ก โอ้ ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมในช่วง Love Salon ของหวานนะครับผมวันนี้ผมจะทำเป็น แพนเค้กแต่ว่าท็อปปิ้งเป็นบลูเบอรี่ซอสดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโดยวัตถุดิบวันนี้ที่ผมจะทำก็จะมีตัวแป้งแพนเค้กที่ทำอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับเราก็จะมีตัวบลูเบอรี่ freeze นะครับผมแช่แข็งน้ำตาลเกลือเนยมะนาว อย่างแรกเลยเรานำตัวบลูเบอรี่พยายามมาเอาแต่เนื้อนะครับ เหมือนที่เคยทำตัวซอสสตรอเบอรี่ทำแบบสับหยาบๆ นั้นผมก็จะใช้ตัวเนย ผมก็ใช้น้ำตาลลงไป เกลือ มะนาวหน่อยนะครับ พอเขาเข้ากันดีแล้วเราปิดไฟรอไว้แป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำแพนเค้กหน่อย ผมจะใช้เป็น ขนาดไม่ใหญ่มาก ตัวซอสเมื่อกี้ที่เราทำตัวเนยตัวบลูเบอรี่น้ำตาลทรายเกลือมะนาวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วผมก็จะนำไปใส่พิมพ์ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้ทิ้งไว้นะครับผมก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้เราพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ตัวบลูเบอรี่อันนี้วางลงไป ผมก็จะโรยตัว ไอซิ่งซะหน่อย เรียบร้อยแล้วครับผมแพนเค้กบลูเบอรี่ซอสครับ
แพนเค้กบลูเบอรี่ค่ะ
หน้าตาดูดีมากเลยค่ะน้องอ๋อมค่ะ
โนพี่ฮันต้องลองชิมนะฝีมือของคุณจ๋าสกาวเนี่ย พี่ฮันอย่างนี้พี่ฮันห่วงลูกชายไหมอะ
ค่ะ ห่วงไหมไม่ห่วงแต่ห่วง
ไม่ห่วง ห่วงเป็นห่วง
แต่ห่วงเพราะว่าการเริ่มต้นของการทำงานเนี่ย
อืม
จะให้รู้สึกถึงรสชาติของมัน
อืม
เมื่อก่อนนี้เรายัง ไปรับไปส่งไปดูด้วยไปอะไรยังไงพอเขาเริ่มจัดการอะไรกับตัวเองได้แล้วปุ๊บ
อ่า ค่ะ ปึ๊บอืม
ก็เริ่มให้เขาไปเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะฝากเราก็จะฝากคนในกองถ่าย
อืม ช่วยดูหน่อย
ช่วยดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็โตแล้วการที่มีแม่ไปเขาก็เขิน
อืม เพราะเป็นผู้ชายน่ะเนาะอืม
ใช่เขาก็จะเล่นไม่ค่อยได้
อ่า
และที่สำคัญคือ บทบาทที่เขารับเนี่ยบางทีมันก็จะมีบู๊มีอะไร
อืม อืม
นางแม่อย่าไปดีกว่าอะไรอย่างงี้เพราะเดี๋ยวจะ
<laughs> เดี๋ยวกลัวแม่แบบตกใจ
อะไรอย่างงี้เออไม่ใช่หน้าที่ของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่เฉยๆนิ่งๆ
เออ อื ม ก็คือเป็นห่วง
ใช่ดูอยู่ห่างๆดีกว่า
อืมน่ารักอ่ะแล้วเป็นลูกชายคนเดียวด้วยไงหัวแก้วหัวแหวนอ่ะ หล่ออีกอ่ะอย่างนี้แบบต้องมีสาวๆมาแบบ เข้ามา
มันก็ต้องมีนะ
อืม
แต่เหมือนประมาณว่าเขาก็ ค่อนข้างจะเลือกอ่ะ
อ
ก็จะบอกเขาว่า
ืม
เรายังไม่มีอาชีพที่มั่นคงถาวร เราเพิ่งก้าวเข้ามาทำงาน
อืม
เราควรที่จะทำงานเก็บเงินให้ได้
ค่ะ
มีทุกอย่างที่เราอยากได้พร้อมปุ๊บเราถึงจะเอาใครก็แล้วแต่สักคนเข้ามาดูแล
อืม อา
อย่าให้เขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วต้องเหนื่อย
อืมย้อนไปถึงพี่บี เวลาพี่บีถ่ายแบบเงี้ยค่ะก็ต้องเจอนางแบบเยอะแยะมากมายพี่ฮันไม่หึงบ้างเหรอ จริงเหรอ
จริงไม่หึงเลยไม่เคยหึงเลย
อืมอืม
ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบความสวยงามและยิ่งผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้หญิงจะคู่กับความสวยงาม
อืม
ก็จะสนับสนุนให้เขาถ่าย
อืม
ยิ่งผู้หญิงสวยๆอย่างเช่นคืนที่นั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยก็อยากให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่คือช
อ ม เฮ้ย โน อืม
อบแล้วก็ อาจจะเราอาจจะมีความเป็นผู้ชายในตัวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือชอบความสวยของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะแล้วเคยไปดูไหมคะดูเวลาพี่บีถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
แรกๆเคยไปบ้างเพราะว่าเวลา
อืม บ้าง
ในกรณีที่พี่บีบางทีหาช่างแต่งหน้าในงานนี้ไม่ทันเราก็จะแนะนำเพื่อนเราไป เราก็จะพาไป
อ๋อ ค่ะ
ดูแลนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยื
ค่ะ อ ม
แล้วก็จะมีพักหลังบางทีเขา หายไปถ่ายเกาะกัน
ค่ะ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยหายกันไปเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออๆแล้วเราไม่แบบอุ๊ย
ก็ไม่เราก็ทำงานของเราอยู่ทางนี้ด้วย
แสดงว่าพี่ฮันแบบเชื่อใจอะแหละคือจริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ความแบบไว้ใจเชื่อใจกันอะเนาะไม่งั้นมีปัญหาแน่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ไม่ต้องไปจุกจิกไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปเยอะอย่างเขาไปถามอะไรต่ออะไรไม่คือถ้าเราทำงานคนทำงานจะรู้ว่าช่วงเวลาที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะต้อง concentrate กับงานแต่หลังจากงานนั่นอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวละเพราะฉะนั้นงานก็คืองานจริง
อืม อืม แล้วพี่บีล่ะคะแบบว่าหึงพี่ฮันบ้างไหมอะเวลาแบบพี่ฮัน
ๆไม่ค่ะ
ทำงานกับผู้แบบพระเอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย โอ๊ย <laughs> ลูกๆทั้งนั้นเลย
<chuckles> สมัยก่อนอย่างเงี้ยเวลาเราแบบว่าต้องไป
อ๋อนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตั้งแต่คบกับเขาจนมีลูกมีอะไรก็ไม่ได้กลับไปเล่นอะไรบทเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นแล้วนะคือเมื่อก่อนก็มีแค่ช่วงแม่เบี้ย
อืม อ๋อค่ะ อา
เป็นแม่เบี้ยตรงนั้นที่งานเซ็กซี่
ตอนนั้นยังไม่ได้คบ ยังไม่ได้คบกัน
อย่างคือได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นหนึ่งก็คือแม่เบี้ยก็คือทำให้เต็มที่ไป
แบบ ค่ะ ค่ะ อา
ยังไม่เจอพี่บี
ยังไม่เจอแต่พอคบกันเราก็ไม่ได้รับอะไรอย่างนั้นแล้ว
ไม่แล้วก็คือไม่ได้มีการเล่นแบบว่าเซ็กซ่งเซ็กซี่อะไร
ค่ะ
แล้วกรณีกลับกันการถ่ายเซ็กซี่กลับเป็นพี่บี
อืม อืม
เป็นอย่างนั้นเป็นเขาซะเอง
เออ
ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ามันก็ลงตัวใช่มันก็ลงตัวก็คือว่าทุกวันนี้เขาก็เห็นว่าเราเป็นอย่างนี้
กลับกัน <chuckles> อา
เราอาจจะลงถ่ายรูปกับพวกลูกๆของเราในละครก็คือลูกหมดเลยนี่ก็ลูกนั่นก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกโอ้ลูกเยอะลูกหล่อทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็นี่อีกประเด็นนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือการขายงานของเราใน Instagram ใช่ไหมคะพูดถึงไปนอกนั้นก็ไม่มีก็คือที่อะไรส่วนใหญ่ที่เห็นภาพเซ็กซี่ก็กลับกลายมาเป็นพี่บีถ่าย
ค่ะ อืม อื
ละครหรือหนังก็ไม่ได้มีเล่นแบบนั้นอีกแล้ว
ค่ะแล้ว Love Is ของพี่ฮันล่ะคะสมัยก่อนกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะ
รักคืออะไรรักคือความเข้าใจ
อืม
ความใส่ใจ
อืม
และให้ความสุขกับความรักที่เราทำได้
อ่าอันไหนทำไม่ได้เราก็
ตรงนั้น ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่สนใจ
อืม
ไม่หงุดหงิด
อืม
ไม่ระแวงไม่สงสัยไม่หาเรื่องจุกจิกเข้ามาให้ปวดหัว
น้อยนะเนี่ยที่จะมีคนแบบพี่ฮันน่ะ
เราต้องปล่อยวางจริงๆไม่ใช่ว่าตัวเองทำได้
ค่ะ
พยายามทำแบบนี้ให้ได้
อืม
ต้องใช้คำนี้
ให้ไม่ลำบากตัวเองด้วยนะโอ
จริงๆใช้่คือเราอยู่ในจุดที่ตรงกลาง
ค่ะ
พอแค่นี้อย่ามากไปกว่านี้แต่อย่าน้อยกว่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แค่นี้ดีไหมอะไรอย่างนี้ดีไหมคือต้องคิด
อืม อืม
ทำอะไรจะดีที่สุดทำอะไรที่คิดว่าเหมาะสมทำ
อืม แล้วมีวิธียังไงที่ทำให้ความรักของคู่พี่ฮันเนี่ยแบบยืนยาวขนาดนี้มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ
มันก็ไม่ใช่จะ
อืม
อะไรเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าเราให้อยู่ตรงกลางคือความเป็นครอบครัว
ค่ะ
ทำครอบครัวให้มีความสุข
อืม
ตรงนี้เลย
ดูหน้าที่ของแต่ละคน
ถูกต้องใช่รู้หน้าที่ว่าเราบ้าของเล่นเขาก็บ้าของเล่นเราไม่แย้งกันอะไรอย่างนี้ค่ะเขามีความสุขในการทำอะไรเราก็สนับสนุน
อืม <laughs> เออ อืม น่ารักมากเลยอะเวลาแบบคุยโทรศัพท์ก็น่ารักอะ
งุ้งยิงสไตล์งุ้งยิงงุ้งยิงงุ้งยิง
งุ้งงิงอะ ตั้งคือเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะพี่ฮันอืม
ใช่ค่ะเรียกตัวเองว่าหนูก็ยังหนูอยู่
ตั้งแต่แรกว่าหนู <laughs>
อายุปูนนี้ก็ยังเรียกหนู <laughs> ลูกโตแล้วก็ยังเรียกหนูอยู่แดดแดดกับหนูแดดกับหนู
เออหนู ค่ะแล้วพี่บีเขาเรียกตัวเองว่าอะไรคะ
ค่ะ เรียกแดด
อ๋อ กับหนู
เรียกแดด กับหนูอะไรแดดกับหนู
อื มน่ารักอ่ะเลิศมากๆเลยนะคะเอางี้สุดท้ายแล้วค่ะพี่ฮันค่ะให้พี่ฮันนะคะฝากผลงานให้คุณผู้ชมว่ามีผลงานอะไรบ้างตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครนะคะตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะเจ้าเวหานะคะกำลัง
ค่ะ อืมละคร ค่ะ
on air อยู่ค่ะ
อืม เข้มข้นเข้มข้น
ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวรอติดตามชมฝากข่าวสารต่างๆอะไรอย่างนี้ไปนะคะก็จะมีลูกไม้ไกลต้นนะคะมีนางฟ้าเปื้อนฝุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีบุญหล่นทับ
อ่า
แล้วก็จะมีซีรีส์คิวปิดอะไรพวกนี้ก็ติดตามกันมาเรื่อยๆก็ฝากด้วยค่ะผลงานไม่ใช่ฝากของคนนี้คนเดียวฝากของคุณสามีแล้วก็คุณลูกด้วยนะคะ
อ่า ได้คุณพี่บีมีอะไรยังไงบ้างคะตอนนี้
พี่บีเหรอคะพี่
ละคร
บีมีเทียนมีมี่ค่ะ
อ๋อ
ไปเมืองจีนกันเพิ่งกลับมา นี
อ๋อ่
แล้วก็จะได้ดูเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้อง
น้องก็จะมีคิวปิดแล้วก็มีลูกผู้ชายเลือดเดือด
อืมติดตามผลงานกันยาวเลยตลอดปีนี้แล้วก็ปีหน้าแน่นอนรับรองปีต่อๆไปด้วยขอบคุณพี่ฮันนะคะ
ใช่ <laughs> พี่ทันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะกลับมาเจอ Love ลองได้ใหม่นะคะที่นี่เวลาเดิมเลยค่ะวันนี้อ๋อมและพี่สาวสุดสวยต้องลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผลงานเยอะมากดีๆ ขอขอบคุณ SKJ Travel
มีงานเลี้ยงไปกันอย่างเงี้ยมีผู้หญิงเข้ามากระโดดปุ๊บเอาขาเกี่ยวพี่บีอย่างนี้ก็มีค่ะมาจูบอย่างนี้เลย
โอ
เราก็อุ๊ยอะไรเนี่ยอะไร
้
ไม่มีอะไรก็เลยชอบ
<laughs> เออ
คือเรากลับภูมิใจ
อืม
ว่าแฟน